10 โรคที่ไม่ควรดื่มกาแฟ 95% อาจจะยังไม่รู้ วันนี้มีคำถามถามพี่ปลามามากเลย พี่ปลาหนูเป็นโรคนั้นหรือเป็นโรคนี้ดื่มกาแฟได้หรือไม่ วันนี้คำตอบจะอยู่ในคลิปนี้ หลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะรู้ทันที แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตาม ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ แล้วเรามาฟังกันเลย 10 โรคที่ไม่ควรดื่มกาแฟมีอะไรบ้าง โรคที่ 1 โรคความดันโลหิตสูงที่เรายังควบคุมอาการไม่ได้ อ้าว มีเหตุผลอะไรมาฟังกันเลย กาแฟมีทั้งคาเฟอีนและสารกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งมีฤทธิ์เพิ่มการทำงานหัวใจพี่ปลาบอกเลย ว่าเขาจะทำให้หลอดเลือดหดตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นได้ การดื่มกาแฟในปริมาณมากจึงอาจจะทำให้ใจของเราสั่นกระสับกระส่ายและความดันโลหิตเพิ่มขึ้นชั่วขณะ บอกเลยว่าหากมีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว และควบคุมอาการไม่ได้ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟปริมาณมากในเวลาใกล้เคียงกัน โดยควรดื่มกาแฟเพียงวันละครั้งหรือให้ห่างอย่างน้อย 4 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ เพราะฤทธิ์ของกาแฟจะส่งผลต่อความดันโลหิตได้นานถึง 1-3 ชั่วโมงเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ไม่ควรดื่มกาแฟก่อนไปทำกิจกรรมหนักๆ เช่น ไปออกกำลังกาย ไปวิ่ง ไปยกน้ำหนัก เพราะจะยิ่งทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นไปอีก โอ้โห คำตอบอยู่ในนี้แล้ว ถ้าความดันโลหิตใครที่สูงมากและยังควบคุมไม่ได้ อย่าดื่มกาแฟค่ะ ข้อที่ 2 โรคนอนไม่หลับแน่นอน หูใครมีปัญหาที่นอนไม่หลับไม่ควรดื่มกาแฟ บอกได้เลยว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับ คาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟจะทำให้เรารู้สึกตื่นตัว สำหรับคนที่มีอาการนอนไม่หลับเรื้อรังก็ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟโดยเฉพาะในช่วงหลัง 14 นาฬิกาเป็นต้นไป โอ้โห ไม่งั้นกลางคืนก็เรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย 3. โรคไขมันในเลือดสูงแน่นอน ถ้าไขมันในเลือดสูงที่ยังควบคุมอาการไม่ได้ ต้องระวังเรื่องการดื่มกาแฟ บอกเลยว่าสารในกลุ่มไดเทอร์ปีนที่มีอยู่ในกาแฟส่งผลให้คอเลสเตอรอลโดยรวม LDL คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นได้ ดังนั้นคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟสด หรือกาแฟต้มที่ไม่ผ่านการกรอง เพราะทำไมเหรอ โอ้โห บทฤทธิ์ของกาแฟเนี่ยอาจทำให้ร่างกายเราควบคุมระดับไขมันในเลือดได้ไม่ดี ข้อที่ 4 ต้อหิน โอ้ยคำถามนี้มีคนถามพี่ปลามาหลายคนเลย ต้อหินนะต้องระวังเรื่องการดื่มกาแฟไหม แน่นอนคำตอบอยู่ในคลิปนี้ละ แล้วเรามาฟังเลยว่าต้อหินทำไมถึงไม่ควรดื่มกาแฟ ต้อหิน คาเฟอีนมีผลทำให้ความดันตาสูงได้เช่นกัน ดังนั้นผู้ป่วยโรคต้อหินที่จำเป็นต้องควบคุมความดันตาให้อยู่ในระดับดีควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ ชาเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ซึ่งรวมไปถึงเครื่องดื่มชูกำลังและน้ำอัดลมด้วย แต่ถ้าอยากดื่มจริงๆ พี่ปลาบอกเลยว่าต้องจำกัดปริมาณคาเฟอีนให้ไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งกาแฟแก้วเดียวก็เกินแล้ว โอ้ยดังนั้นถ้า จะให้ดีก็คือหลีกเลี่ยง เรียกว่างดการดื่มกาแฟเลยจะดีกว่า ข้อที่ 5 ภาวะวัยทอง ภาวะวัยทอง ทำไมภาวะวัยทองไม่ควรดื่มกาแฟ ผู้สูงอายุควรงดดื่มกาแฟจะดีต่อสุขภาพมากกว่า เพราะฤทธิ์ของกาแฟทั้งกระตุ้นความดันโลหิต อาจกระตุ้นการเกิดไขมันในเลือดได้ ที่สำคัญยังเพิ่มการขับแคลเซียมของร่างกาย ซึ่งอาจจะทำให้เสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนได้มากยิ่งขึ้น ข้อที่ 6 โรคกระดูกพรุน โอ้โห โรคกระดูกพรุนมีผลมากเลยถ้าเราดื่มกาแฟ แน่นอน คาเฟอีน มีฤทธิ์เพิ่มการขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ซึ่งอาจทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลง และแม้จะไม่ร้ายแรงจนทำให้กระดูกบางมาก เสี่ยงต่อการแตกหัก แต่ในคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนค่อนข้างรุนแรง หรือได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอก็ควรระวังโทษของกาแฟในข้อนี้ด้วย ที่สำคัญ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนมากอยู่แล้ว ควรปรึกษาแพทย์และดูแลให้มาก 7 โรคเบาหวาน อุ้ยโรคเบาหวานไม่ควรดื่มกาแฟเลยเรามาฟังกันเลย และที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยทุกๆโรคที่กล่าวมาก็ต้องดูแลสุขภาพ จะต้องรักษาอย่างต่อเนื่อง และถ้ามีอาการผิดปกติควรรีบไปพบแพทย์ เรามาฟังกันเลย โรคเบาหวาน กาแฟมีฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานแบบที่ควบคุมไม่ได้ แนะนำว่าเลี่ยงการดื่มกาแฟจะดีกว่า แต่สำหรับคนที่ควบคุมน้ำตาลได้ดีมาตลอดอันนี้แพทย์อาจจะไม่ได้ห้าม เพียงแต่จะแนะนำว่าอย่าเติมน้ำตาล นม หรือครีมมากเกินไป รวมทั้งอย่าดื่มในปริมาณที่มากเกินไป เพราะแน่นอน มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อร่างกายของเราสำหรับคนที่เป็นเบาหวานเน้นมากๆเลย หลายคนเนี่ยพอเราดื่มกาแฟเราจะใส่ครีม ใส่นมข้นหวานหรือบางคนก็จะใส่น้ำตาล ถ้าเรามากเกินไปก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นได้ แต่ถ้าเราไม่ได้คือทานเป็นกาแฟดำแล้วเราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดของเราได้ ก็อาจจะไม่มีปัญหาแต่ที่ดีที่สุดควรปรึกษาแพทย์ผู้ที่รักษา เพื่อให้เราจะได้ดูแลร่างกายของเราได้เป็นอย่างดี เรามาฟังกันเลยแล้วโรคต่อไปมีโรคอะไรบ้าง ข้อที่ 8 โรคกระเพาะอาหารที่อาการรุนแรง เราอาจเคยได้ยินมาบ้างว่าไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่าง เพราะกาแฟอาจกัดกระเพาะอาหาร แต่ว่าในหลายงานการศึกษาก็ไม่พบว่ากาแฟเมลิสทำให้อาการปวดท้อง หรืออาการจากโรคทางเดินอาหารเพิ่มขึ้น แต่ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงเช่นมีเลือดออกในกระเพาะอาหาร เป็นแผลในกระเพาะอาหารแพทย์อาจสั่งงดการดื่มกาแฟเป็นรายๆไป เพื่อไม่ให้อาการที่เป็นอยู่แย่ลงไปอีก เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องระมัดระวัง ข้อที่ 9 ลำไส้แปรปรวน อุ้ยลำไส้แปรปรวนมีผลต่อร่างกาย เรื่องเราไม่ควรดื่มกาแฟหรืออย่างไรมาฟังกันเลย แน่นอน ลำไส้แปรปรวนสำหรับผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวนควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟเช่นกัน เพราะอาจทำให้รู้สึกปั่นป่วนในท้องเพราะกาแฟอาจไปกระตุ้นอาการปวดท้องและอาการท้องเสียได้อันนี้ที่สำคัญมากๆข้อที่ 10สำหรับผู้ที่ขาดวิตามิน B1 โอ้ยขาดวิตามิน B1 มันมีผลเหรอแน่นอนวิตามิน B1 มันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากและถ้าใครที่มีอาการที่เรียกว่าขาดวิตามิน B1 แล้วไม่งดหรือว่ายังดื่มกาแฟมากจะมีผลต่อร่างกายอย่างไรมาฟังกันเลยถ้ามีภาวะขาดวิตามิน B1 ควรงดการดื่มกาแฟไปเลยเพราะกาแฟจะยิ่งไปลดการดูดซึมวิตามิน B1 และยังกระตุ้นการขับวิตามิน B1 ออกทางปัสสาวะทำให้ระดับวิตามิน B1 ในเลือดลดลง ซึ่งจะส่งผลให้มีปัญหาหลอดเลือดระบบสมอง ระบบประสาทและก็หัวใจตามมาด้วยถึงตอนนี้เราได้รู้แล้วว่า10โรคที่เราควรจะงดหรือว่าหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟโดยเฉพาะโรคที่เรายังไม่สามารถควบคุมอาการได้ นำไปใช้นำความรู้นี้ไปใช้เลยเพื่อให้สุขภาพของเรานี้ดีขึ้น อย่าลืมถ้ามีข้อสงสัยใดๆเขียนข้อคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยและอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาซึ่งเป็นเพจสุขภาพ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องของการทำ YouTube ถ้าใครสนใจสามารถปรึกษาได้ เรามาดูแลสุขภาพด้วยกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาเชื่อพี่ปลานะคะ